คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยกรอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส นะคะเพราะว่ามีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับที่นี่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาโรงเรียนให้ลูกหลานอยู่นะคะลองดูค่ะว่าข้อมูลที่นี่น่าสนใจขนาดไหนและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าเป็นยุคใหม่ของเด็กนักเรียนเลยสำหรับนักเรียนไทยด้วยนะคะค่ะและวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรต่อยศปานเดชพงศ์และก็ท่านดรเต็มยศปานเดชพงศ์นะคะกรรมการบริหารโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส อยู่กับเราแล้วทั้งสองท่านสวัสดี
สวัสดีครับ
ดีครับ
ค่ะ เอาละค่ะเรียกได้ว่าพูดถึงโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส เนี่ยหลาย ๆ ท่านบอกว่าเคยได้ยินชื่อมานานละนะคะแต่อาจจะยังไม่เคยแวะเวียนเข้ามาอยากจะให้ทั้งสองท่านลองแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะคะลองได้รู้จักกันหน่อยว่าโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส ของเราเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็โรงเรียน ดี บี เอส นะครับก็ชื่อเต็มคือ เด่นหล้า British School
ค่ะ
ก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนที่สามในกลุ่มโรงเรียนเด่นล่านะครับ ดี บี เอส เนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่ใช้หลักสูตรอังกฤษนะครับก็เป็นหลักสูตรนานาชาติตั้งแต่เตรียมอนุบาลไปจนถึงมัธยมปลายเลยก็คุณครูส่วนใหญ่เนี่ยมาจากที่อังกฤษนะครับประมาณ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีครูจาก แคนาดาบ้างอเมริกาบ้างนะครับแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นครูภาษาไทยคุณครูที่สอนภาษาจีน
ตอนเราคัดเลือกคุณครูเพื่อที่จะมาสอนที่
ค่ะ
ดี บี เอส ของเราเองเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งในปัจจัยที่เราดูก็คือว่าต้องเคยสอนหลักสูตรของอังกฤษมาก่อน คือไม่ใช่ว่าจบครูเคยเป็นครูเฉยๆไม่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าคนที่ไม่คุ้นชินกับหลักสูตรของประเทศอังกฤษก็จะทำการเรียนการสอนในหลักสูตรอังกฤษได้ไม่ได้ดีเท่าคนที่เคยสอนหลักสูตรนี้มาก่อน
โอ้ดังนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าลูกๆหลานๆของท่านที่มาเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส เนี่ยได้เรียนหลักสูตรอังกฤษอย่างแท้จริงถึงแม้เรียนอยู่ที่ประเทศไทย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะแล้วก็เด็กๆก็จะมีสำเนียงเป็นแบบ British ทีนี้พูดถึงแผนการขยายฐานการเรียนการสอนของโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส หน่อยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะขยายการเรียนการสอนยังไง
ครับ ในในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำการก่อสร้างอาคารเพิ่มอีกสองอาคารนะครับก็เป็นอาคารที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะครับอาคารนี้เป็นอาคารสำหรับเด็กโตนะครับเราเรียกว่า Senior Building นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในอาคารนี้จะประกอบไปด้วยโรงอาหารนะครับสำหรับนักเรียนกับคุณครูที่จะมาทานข้าวที่นี่นะครับมี Cooking Studio อยู่ด้านหลังนี้นะค้รับ
โอ ดีจัง
สำหรับเด็กๆที่จะเรียนทำกับข้าวทำอาหารให้เป็นนะครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆในสมัยนี้นะครับเด็กบางคนต้องไปอยู่ต่างจังหวัดไปเรียนเมืองนอกหรือไปทำงานต่างประเทศทักษะเรื่องของการทำอาหารก็เป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
Science Lab ที่จะอยู่ในชั้นนี้นะครับ อีกอาคารหนึ่งที่เราสร้างเนี่ยเป็นอาคารที่เป็นอาคารกิจกรรมนะครับแล้วก็เป็น Auditorium ด้วยนะครับ
ค่ะ
Auditorium ของ ดี บี เอส เนี่ยเราให้ชื่อว่าอารยะฮอลล์อารยะฮอลล์เนี่ยก็จะเป็น Auditorium ที่เป็น multi purpose จุคนนั่งได้ถึง หกร้อย คนพร้อมๆกัน
คือถ้าพูดถึงในโรงเรียนอื่นๆก็คือหอประชุมใหญ่
นะครับ ใช
แบบนี้นี่เองนะคะที่สามารถจัดกิจกรรมอะไร
่ใช่ใช่ ใช่
ต่างๆของโรงเรียนได้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงจุดแข็งกันก่อนนะคะว่าจุดแข็งของโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส ที่จะส่งเสริมให้กับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
เราวางไว้ว่ามีอยู่ ห้า เรื่องที่เราอยากจะทำให้ดีกว่าโรงเรียนนานาชาติอื่นๆในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยคือเป็นเรื่องของวิชาการ ผมคิดว่าผู้ปกครองหลายๆท่านก็จะมองว่า เอ๊ะ โรงเรียนนานาชาติเป็นโรงเรียนที่มีวิชาการไม่ไม่ได้เข้มข้นนัก เราก็อยากให้ตรงเนี้ยเป็นที่ที่เด็กได้ทั้งทุกๆด้าน ไม่ใช่แค่เฉพาะด้านกิจกรรม
ค่ะ
ความกล้าแสดงออกอะไรพวกนี้นะครับ ก็อยากให้มีความเข้มแข็งด้านวิชาการด้วย เรื่องที่สองที่เป็นจุดเน้นของที่เนี่ยนะครับ ก็คือเราอยากให้เด็กมีความรอบรู้นะครับ เราก็ดีไซน์โรงเรียนให้เป็นการเรียนการสอนที่ยาวกว่าโรงเรียนปกติทั่วไป ที่นี่เนี่ยเด็กสามารถอยู่เรียนได้ถึง
ค่ะ
สี่โมงยี่สิบ นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อ๋อ
แล้วก็มีกิจกรรม ร้อยกว่ากิจกรรม ในหนึ่งสัปดาห์ให้เลือกนะครับ
อ๋อ
ก็จะทำให้เขามีความรู้ที่รอบด้าน
แล้วเมื่อนักเรียนได้ทดลองทำหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยเขาก็จะค้นพบว่าเอออันนี้อันนี้ไม่ใช่ตัวตนของเขาเขาไม่ชอบไม่ถนัดเขาก็จะขยับไปในเรื่องอื่นแทนนะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมเราต้องมีหนึ่งร้อยกว่ากิจกรรมให้นักเรียนเลือก
อืม ค่ะ
เรื่องที่สามที่เป็นจุดเด่นของที่นี่นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ entrepreneurship แล้วก็ creativity
อะฮะ
ก็เป็นจุดเน้นว่าเราอยากให้เด็กมีทักษะความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีความคิดเหมือนผู้ประกอบการ
อืม
เราไม่ได้คาดหวังว่าเด็กจะต้องโตไปแล้วไปเป็นนักธุรกิจทุกคน แต่ว่าความคิดแบบที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
มีความกล้าหาญที่จะลงมือทำอะไร ค้นหาตัวเองให้เจอว่าชอบอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากให้เขาค้นพบ
อืม
แล้วก็มีทักษะพวกนี้ติดตัวไป
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องที่สี่เนี่ยด้วยความที่เราอยู่ในเมืองไทย แล้วก็มีนักเรียนที่เป็นคนไทยจำนวนมากนะครับ เรื่องที่สี่ที่เราเน้นคือเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมไทย
ค่ะ ค่ะบางทีเราจะเห็นปัญหาของคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าลูกๆเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้เลยก็มีพูดแต่
อืม
ใช่ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษแต่ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยสามารถที่จะพูด
ใช่
ใช่
ได้สองภาษา
ใช่ครับเรื่องที่ห้าที่เป็นจุดเด่นของที่
อา
ดี บี เอส นะครับ คือเรื่องของสุขภาวะของนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเด็กมีสุขภาวะทั้งร่างกายและจิตใจที่ดีเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็งแข็งแรงในอนาคต
อืม ทีนี้ถ้าเราอยู่ในแวดวงการศึกษากันอยู่แล้วเนี่ยนะคะมอง trend ของการศึกษาของเด็กไทยในสมัยนี้อะค่ะอยากจะให้พูดถึงสองประเด็นด้วยกันก็คือมองว่า trend การศึกษาของเด็กไทยตอนนี้เป็นยังไงนะคะแล้วเด็กไทยควรจะมีอะไรเพิ่มเติมปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมในการที่จะอยู่รอดในการศึกษาในสมัยนี้
ถ้าถามว่าอีก ยี่สิบ ปีโลกของเราจะเป็นยังไง ประเทศไทยเราจะเป็นยังไงเนี่ย
อืมอืม
มันอาจจะตอบยาก แต่มันมีหลายอย่างที่เราเห็นว่ามันเกิดขึ้นแน่ๆ
ค่ะ
เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในการเรียน
อืม
ว่าจะทำยังไงให้เขาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆได้มากขึ้น และก็สามารถสร้างนวัตกรรม
อืม
สร้างความมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างอะไรใหม่ๆออกมาให้กับโลกใบนี้ได้
ค่ะ
เรื่องที่สองนะครับ ภาษาสำคัญแน่ๆ
ใช่
แน่นอนว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้เป็นภาษากลางทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญที่สุดตอนนี้
ค่ะ
อีกภาษาหนึ่งที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ คือภาษาจีน
อา
ส่วนเรื่องที่สามก็คือเรื่องของ ไอ ที นะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ เอ ไอ ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่า เอ ไอ และคอมพิวเตอร์ก็จะมาทดแทนงานของมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ แต่แต่ไม่ไม่เชื่อว่ามันจะสามารถทำงานได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้ด้าน ไอ ที Coding Programming นะครับ ก็จะเป็นคนที่จะสามารถใช้เทคโนโลยีพวกนี้มาทำงานในอนาคตได้มากขึ้น
ค่ะ อ้าว ดังนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็สรุปให้อีกสักนิดหนึ่งว่า เทรนด์การศึกษารุ่นใหม่ที่เด็กๆส่วนใหญ่จะต้องมีก็คือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะ แล้วก็ความรู้เรื่องของภาษา ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนคือสำคัญ แล้วก็เรื่องของภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ สำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ทั้งหมดนี้รวมอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส ได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโรงเรียนนี้จนทำให้นักเรียนที่นี่เนี่ยได้ไปประกวดแข่งขันในเวทีโลกกันหลายๆพื้นที่เลยทีเดียวนะคะ มีนักเรียนของเรามีตั้งแต่รุ่นไหนรุ่นไหนและไปประกวดกันที่ไหนได้รับรางวัลยังไงบ้างคะ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ครับจริงๆอย่างอย่างที่ดรต่อยศบอกครับเราพยายามส่งเสริมให้เด็กได้ค้นหาตัวเอง เพราะฉะนั้นกิจกรรมเราก็จะมีหลากหลายทั้งในเวลาแล้วก็หลังเลิกเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
มีหลายกิจกรรมที่เราไปประกวดไปแข่งขันและชนะมานะครับมีทั้งด้านกีฬานะครับด้านดนตรีนะครับเด็กๆของเราก็ไปประกวดแข่งเปียโนแข่งอะไรรวมถึงมีรายการหนึ่งที่ ผมคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สุดอย่างหนึ่งของเราก็คือรายการที่เรียกว่า World Scholar Cup เด็กๆของเราเนี่ยก็ได้เข้ารอบสุดท้ายนะครับถึงสองทีม
อื
นะครับแล้วก็ไปแข่งในรอบสุดท้ายเนี่ยแข่งที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเยล
ม ค่ะ
ที่สหรัฐอเมริกา เวทีนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเป็นการแข่งขันทางวิชาการที่มีการทดสอบหลากหลายวิชาทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับศิลปะดนตรี
ค่ะ ค่ะ
ประวัติศาสตร์ สังคมศาสตร์นะครับค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ มีวิธีในการทดสอบนะครับแล้วก็แข่งขันหลายแบบมีทั้งแบบดีเบตโต้วาทีมีทั้งการเขียน
อืม
essay นะครับที่เป็นเป็นเดี่ยวและเป็นทีม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเป็นทำเป็น quiz ต่างๆก็มีการทดสอบหลากหลายเป็นเป็นการแข่งขันที่ใช้ความรู้จากหลากหลายสาขาและเด็กต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการตอบคำถามต่างๆก็เด็กๆของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากดีที่สุดคือได้ที่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
จากแปดร้อยห้าสิบ
โอ้
คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รายการทีม แล้วก็ประเภทบุคคลอื่นๆอีกก็มีหลายรายการที่เขาได้ได้รางวัล
อืม ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ มีคำถามสำคัญฝากมาจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอยากจะถามนะคะว่าแล้วหลักในการเลือกโรงเรียนให้กับลูก อย่างก่อนเนี่ยมีลูกอายุ สี่ เดือน เริ่มมองหาโรงเรียนแล้วนะคะ
อืมครับ
หลายๆท่านบอกว่าต้องมองหาอะไรก่อน แล้วต้องมีอะไรที่จะให้ลูกของตัวเองเนี่ยได้พัฒนาต่อไปค่ะ
โรงเรียนที่ดีที่สุดไม่มีจริง ไม่มีอยู่จริงนะครับมีแต่โรงเรียนที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับว่าโรงเรียนที่ดีที่สุดไม่มีจริงไม่ใช่เพราะว่าเขาทำไม่ดีหรือเขาขาดตกบกพร่องอะไรแต่เพราะว่าความต้องการของแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน
อืม
และเด็กเองก็มีลักษณะนิสัย character ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือจะเราจะต้องหาโรงเรียนที่เหมาะสมกับครอบครัวของเราเหมาะสมกับลูกของเรานะครับในส่วนของโรงเรียนนานาชาติ
ค่ะ
ดี บี เอส นั้นก็คงต้องฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองครับว่าเราเป็นโรงเรียนที่อยู่กับสังคมไทยมาตลอด สี่สิบสี่ ปีนะครับแล้วเราก็มีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยนะครับให้ทันสมัยก้าวทันความต้องการของโลกและที่สำคัญคือตอบโจทย์ผู้ปกครองไทยทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับที่จะหาหลักสูตรการเรียนการสอนบุคลากรครูรวมไปถึงอาคารสถานที่ที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดที่จะตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวไทยครับผม
หนึ่งในโรงเรียนที่เห็นบอกว่าเด็กๆเรียนแล้วมีความสุขมีรอยยิ้มก็คือโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส นะคะ ลองดูค่ะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ และในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ต่อยศปานเดชพงศ์นะคะ และดอกเตอร์เต็มยศปานเดชพงศ์กรรมการบริหารโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ